เครื่องเทอร์โบ F10 F20 F30 F40 F50 F60 มีไหม พูดเผื่อไว้เดี๋ยวมันก็มี Mercedes-Benz เครื่อง V6 V8 จะเทอร์โบไม่เทอร์โบ ยิ่งเทอร์โบเนี่ย ยิ่งต้องทำเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง downpipe ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ MENGHEADER Channel นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาว ยุโรปไม่ พ่อแม่พี่น้องที่ชื่นชอบในการขับรถยุโรปไม่ว่าจะเป็น BMW หรือว่า Mercedes-Benz ที่เป็นเครื่องเทอร์โบ เครื่อง V8 V6 เทอร์โบดีเซลที่จะมาพูดเรื่อง downpipe อะว่าตอนนี้รถที่เป็นรถยุโรปอะราคาน่าสนใจมาก ถึงขนาดผมก็วันๆถ้าอยู่กับโทรศัพท์เนี่ยก็แม่งมีสิทธิ์จะเสียทรัพย์ได้นะครับ ยิ่งเป็นเครื่องที่เป็นพวกเครื่อง V นะที่เป็นเทอร์โบเลยโอ้โห เฮียอย่างเพราะมากเพราะแบบ การทำ downpipe คือการเพิ่ม volume เสียง การเปลี่ยนหม้อพักมันคือการเปลี่ยนโทนของเสียง ถ้าอยากได้เสียงดังก็ต้องทำ downpipe แต่จริงๆทำท่ออ่ะมันก็เสียงมันก็มากขึ้นกว่าเดิมแหละแต่มันจะไม่เยอะมันเหมือนแค่เปลี่ยนโทนให้มันชัดเจนขึ้นหม้อพักยุโรปก็ต้องบอกตามตรงว่าของเดิมบางทีใบมันใหญ่มากๆพอเวลาเราเปลี่ยนเป็นใบเล็กอ่ะมันก็เหมือนเราก็เพิ่ม volume ไปในตัวแล้วมันก็จะไม่ได้ชัดเจนมากแต่พอเราเปลี่ยน downpipe อ่ะเสียงมันชัดมากจริงๆ ของพวกนี้คุณไปหาท่อนอกอ่ะมันไม่มีหรอกคือมันมีก็แพงมากแล้วคุณก็ต้องมานั่งลุ้นด้วยว่าเวลาซื้อมาแม่งจะใส่ได้หรือเปล่า เพราะว่ารุ่นมันยิบย่อยโมเดลบางทีเครื่องตัวเดียวกันอย่างเงี้ยมันแตกต่างกันก็มาทำที่เม้งทีเดียวงาน custom จบรับประกันชิ้นงานเราเชื่อมแบบซึมลึกแต่ไม่ซึมเปื้อนด้านข้าง เนาะใช่ไหม แล้วก็เราใช้ material ที่ค่อนข้างหนาเอาพูดง่ายๆเกรดส่งออกอาจจะไม่ได้ cost แพงมากของบางอย่างที่แบบมันปรับลดให้ถูกได้เราก็จะปรับลดให้ราคามันถูกลงอย่างเช่นพวกหน้าแปลนอย่างเงี้ย มันก็แพงตรงที่มันเป็น Stainless แต่เราก็จะเป็นหน้าแปลนเหล็กที่มันก็ใช้ได้แหละ แต่ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเลิกทำหน้าแผ่นเหล็กแล้ว ให้มันเป็น Stainless ไปให้หมดเลย เพราะอยากจะอัปเกรดอะไหนๆทำแล้วทำให้มันดีสุดไปเลยดีกว่า แต่ก็ต้องบอกตรงๆว่าบางทีของถูกอะมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดเนาะถ้าใครอยากที่จะฟังเสียง ผมก็แนะนำเข้ามา search ในช่อง YouTube ก็ได้ ไม่ว่าคุณจะขับรถรุ่นไหนอะ F30 คุณก็ search คุณจะเขียน downpipe ก็ได้ คุณเขียน downpipe ผมก็จะเข้าไปนั่งฟังได้ คุณก็นั่งฟังได้ทั้งวันทั้งคืนอะอย่างเพื่อนผมอะโทรมาหาผม เม้ง เพื่อนเรียกเม้ง เม้ง เฮ้ยกูอยากทำ downpipe ว่ะ ไอ้รุ่นอะไรวะ อ๋อเนี่ย BM รุ่นอะไรไม่รู้แม่งอะจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ตอนแรกมันบอกกูว่าขับ 430 กูนึกว่า Ferrari อ๋อ BM มี downpipe ไหม มีมึงฟังในคลิปดิ มันบอกว่ากูฟังมาแล้ว2 วัน ฮะ รออะไรอะมึงจะรออะไรอะ
อ่ะรอเหี้ยอะไรอ่ะก็มาดิ
ฟังมา2 วันนะกูว่าวันที่3ไม่ไหวแล้ว ฟังบ่อยๆนะครับคุณลูกค้าพอคุณฟังบ่อยๆ คุณก็อยากจะเปลี่ยนเองอะนะ ก็เข้าไปที่ YouTube Channel MENG Header คุณขับรถอะไรคุณ search เลยตอนนี้คือเรารู้แล้วว่าคนบางทีเหงาๆไม่มีอะไรทำอยากนั่งฟังมีรถรุ่นอะไรมาทำที่ร้านถ่ายได้ถ่ายไปเลยอัดไปเลย เพราะว่ามันต้องมีสักรุ่นหนึ่งอะที่ลูกค้าขับถูกป่ะลูกค้าก็นั่งฟังไปเรื่อยพอฟังหนึ่งคลิปแม่งไล่ไปเรื่อยแล้วแทนที่จะเปลี่ยนท่อแม่งเปลี่ยนรถเลยเฮีย ประกันของ BSI ก็คือถ้าคุณถอดตรงไหนตรงนั้นก็ไม่รับประกัน ถ้าจะไม่ผิดถ้าถอดท่อเนี่ยมันน่าจะไม่รับประกันเครื่องด้วย แต่ของเราอ่ะมันเป็นสินค้าที่เป็น bolt on kit bolt on kit ก็คือเราไม่ได้เชื่อมไม่ได้ตัดโน้ก็คือแค่ขัดน็อตคือถ้าคุณกังวลว่าวันหนึ่งคุณจะไปเข้าศูนย์เช็คระยะก็มาเปลี่ยนเอาของเก่ากลับใส่เข้าไป ก็ไม่มีผลอะไรจริงๆท่อไอเสียมันไม่ได้มีผลต่อเครื่องยนต์หรอก เพราะมันเป็น waste ที่ออกมาจากเครื่องยนต์แล้ว มันเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นไหมมันดีขึ้นเพราะเหมือนคุณกินข้าวอ่ะถ้าคุณขับถ่ายได้ไม่ดีคุณก็กินได้ไม่มาก ถูกป่ะก็ฝากกันไว้นะครับ กด subscribe ได้ที่ YouTube Channel MENG Header หรือว่าจะเป็นทาง TikTok หรือจะเป็นทาง Facebook แล้วก็เหมือนเดิม คืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัว คืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ก็ add มาได้ที่ Line @mengheader นะครับ คืนวันศุกร์หรือคืนวันเสาร์ช่วงเวลาดีๆ หลัง4 ทุ่ม ถ้าคุณไม่ได้ฟัง The Shock ก็ ไลน์มาคุยกัน เรื่องท่อ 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 ปรึกษาอยากเปลี่ยนท่อได้ ชวนไปตีหม้อ ก็ได้ แล้วแต่แอดมิน ยังไงก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับผม ค่ำคืนไหนใจแพ้ตัว คืนและวันอันน่ากลัวก็ add ไลน์ไป ขอบคุณและสวัสดีครับ